เดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปเลย เดินไปเลยครับเดินไปเลยเดินผ่านไปเลย
สวัสดีครับ
และชุมชนบ้านป้านะครับซึ่งดูแลและผู้นำชุมชนนะครับคุณสุพัฒน์แก้วบุญสังนะครับก็วันนี้นะครับเราได้มีคอนเซ็ปต์นะครับในเรื่องของการนำกระถิ่นบ้านฟ่อนนะฮะซึ่งในรูปแบบของสเปาบ้านป้าของเรานะครับก็จะเป็นรูปแบบของเป็นยุคนะครับ นะครับรูปแบบของประยุกต์นะครับ เข้ามาร่วมนะครับ ของชุมชนบ้านฟ่อนนะครับ นะครับค่อยๆ
นี่แหละกระทงมันจะได้เด่น กันไฟมันเด่นทางกระทงอะ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
ฝั่งนี้บ้างค่ะ ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้หน่อย เออ
จึงได้ประกอบสีของสัตว์ก็คือหมูข้าว รูปจระเข้และรูปนางมัสลา ความเชื่อเรื่องกระทงของวัตถุนั่น เป็นปริศนาธรรมดังนี้ ฝูงจระเข้ชาวบ้านเล่าว่า มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนขี้เหนียวขี้จุก หาเงินทองได้มากมายแต่มาชอบทำบุญ แม้แต่
แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านก็ส่งเข้าประกวดนะครับสังเกตนะครับ ขบวนเนี่ย คนสวยๆจะอยู่ข้างหน้า
มันหากันมาให้สักคน จะรักเขา
นะครับนายก ปี นะครับ มีอยู่สามล้าน ลูกซ่อมหลังพ้นต่อถึง ฝากไว้ให้ซอบ เออฝากเป็นคุณอันนี้เรื่องจริงนะครับผมซื้อตีไว้ตีเฮมน้ำที่บ้านตรงน้ำนะครับ ประมาณเกือบไร่ สี่แสนปลายนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง และท่านรองศาสตราจารย์ดรสุพนีฉายบุตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง ชุมชนบ้านชมพู มีการจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง
เขลางค์นครในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานต้องขอขอบคุณ หน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้ให้ความร่วมมือ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม